นะคะ เพราะว่าตรงนี้เป็นผลการตัดสินของคณะกรรมการที่ได้ลงคะแนนมาจาก สิบเอ็ด อำเภอมีการเดินแบบและประกวดกันเป็นรอบแรกผ่านไปแล้ว
สำหรับรางวัลในรางวัลแรกนี้นะครับ เป็นรางวัล พิเศษเยาวชนอนุรักษ์สืบสานภูมิปัญญาผ้าไทยครับ ผู้ที่ได้รับรางวัล มาจากอำเภอหนองม่วงครับ ชื่อชุดที่ส่งเข้าประกวดคือชุดคู่รักนกยูงครับ ผู้ออกแบบคือคุณเด็กหญิงพิญญดาต่อสกุลนะครับ ตำแหน่งเยาวชนอนุรักษ์สืบสานภูมิปัญญาผ้าไทย
เอง
โดยชุดนี้นะครับเป็นผ้าทอมือมัดหมี่ซึ่งเกิดจากการมัดลายย้อมสีและทอจากนางแบบวัย สิบสี่ ปี ที่มีความตั้งใจสืบทอดภูมิปัญญาการทอผ้าจากคุณย่าทวด
ค่ะและ และลำดับต่อไปค่ะน้องพี
และนั่นคือ ชุดคู่รักนกยูงนะครับที่ได้รับรางวัลชมเชยขออภัยครับรางวัลพิเศษครับรางวัลถัดไปเป็นรางวัลชมเชยครับ ได้แก่ชุดแสงงามแห่งบ้านโคกสลุงครับออกแบบโดยคุณเรียมคลองสุวรรณจากอำเภอพัฒนานิคมครับ
ค่ะผู้ที่ได้รับรางวัลชมเชยนะคะคุณเรียมคลองสุวรรณจากอำเภอพัฒนานิคมค่ะ และรางวัลชมเชยอีกหนึ่งรางวัลนะคะ ได้แก่ชุดผ้าทอ รุ่นไหนก็ใส่สวย ออกแบบโดยคุณชุตินัทแก้วภักดีจากอำเภอเมืองจังหวัด ลพบุรีค่ะ ความสวยสดงดงามที่ทำให้เราได้เห็นถึงความหลากหลายของผ้าไทยนะคะ และรางวัลต่อไปค่ะรองชนะเลิศอันดับสอง
ครับ
ผู้ที่ได้ตำแหน่งได้แก่ชุดสตรีศรีสำโรงออกแบบโดยคุณอัญชิสาทชิโชติกุลจากอำเภอโคกสำโรงค่ะ เมื่อมีรองชนะเลิศอันดับสองก็ต้องมีรองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ
ครับแม่
รองชนะเลิศอันดับหนึ่งเป็นใครครับน้องพี
สำหรับรางวัล ครับ ได้แก่ชุดจั่วราชวัตรออกแบบโดยคุณวงเดือนชินแดงจากอำเภอบ้านหมี่ครับ
พร้อมด้วยนางแบบนะคะ ชุดที่ใส่ทะมัดทะแมงจริงๆค่ะ และเมื่อมีรองชนะเลิศอันดับหนึ่งก็ต้องมีชนะเลิศกับการประกวดในครั้งนี้ค่ะ
ครับ
ผู้ชนะเลิศการประกวดการออกแบบและตัดเย็บผ้าไทยได้แก่ ชุด ชุด
ชุดรักบ้านควรออกแบบโดยคุณวนิดารักพรมจากอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีครับ
เราดีใจไปด้วยขนลุกอ่ะ
ดีใจแทนทั้งคนออกแบบแล้วก็นางแบบนะครับที่ได้มาสวมใส่ชุดแล้วก็ได้โชว์ให้กับสายตาของพี่น้องชาวจังหวัดลพบุรีและก็นักท่องเที่ยวได้เห็นนะครับว่าภูมิปัญญาท้องถิ่นของจังหวัดลพบุรีนะครับมีความสวยงามมากแค่ไหนครับ
ชื่นชมความสามารถของเราอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะคะ น้องพีครับที่สำคัญงานค่ำคืนวันนี้นะคะ
ครับ
จะรังสรรค์อย่างลงตัวไม่ได้เลยหากขาดในส่วนของทีมงานนี้
ครับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลพบุรีครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณบันทิตาหมื่นพรหมพัฒนาการจังหวัดลพบุรีและทีมงานจากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลพบุรีขึ้นถ่ายภาพเพื่อเป็นที่ระลึกกับท่านประธานแม่บ้านมหาดไทยในโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ค่ะทีมพชจังหวัดค่ะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะท่านที่เคารพครับบนเวทีแห่งนี้
ครับ
เรายังมีอีกหลายสิบชีวิตที่จะแต่งกายด้วยผ้าไทยเป็นการประกวดหนุ่มสาวชาวละโวซึ่งต้องบอกว่าเงินรางวัลที่ได้ไปนั้นผู้ชนะเลิศอันดับหนึ่ง
ครับ
หนึ่งหนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหมื่นบาทนะครับแล้วก็รวมไปจนถึง
ทั้งหญิงและชายนะคะค่ะขอเชิญบันทึกภาพกับทางท่านประธานแม่บ้านมหาดไทย
ครับ แม่บ้านมหาดไทยจังหวัดลพบุรีนะครับและ
ค่ะ
ท่านพัฒนาการจังหวัดลพบุรีนะครับคุณบันทิตาหรือว่าพี่เหมานะครับ
ทุกท่านคะด้านหลังเวทีละลานตาไปด้วยสาวงามและหนุ่มหล่อนะคะ
ครับ
ในชุดไทยที่เราบอกแล้วว่าหนุ่มสาวชาวละโวเราคัดเลือกเราคัดสรรมาซึ่งวันนี้คณะกรรมการก็ดีตลอดจนกระทั่งผู้เข้าร่วมประกวดก็ดี ต้องบอกว่าเป็นคุณค่าของการรักษาและดูแลผ้าไทย เพื่อให้อนุชนรุ่นหลังได้รู้จักเป็นอย่างดีนะคะ
ครับใน
สักครู่จะได้ติดตามชมค่ะ
ครับในโอกาสนี้ขอกราบขอบพระคุณท่านสุวจีสิริปัญโย ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดลพบุรีนะครับ ที่ท่านได้ให้เกียรติขึ้นมามอบรางวัล
ค่ะ
แล้วก็อยู่เป็นเกียรติกับผู้ออกแบบและนายแบบนางแบบทุกๆท่านครับ
ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับ ท่านประธานแม่บ้านมหาดไทย ผู้เข้าร่วมประกวดผู้ออกแบบทุกๆท่านนะคะ เรียนเชิญวนซ้ายนะคะ